ระดับน้ำตาลในเลือดสูงไม่ใช่แค่เบาหวาน แต่นำไปสู่มะเร็งได้ 9 ชนิด แชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อความรู้ไปให้คนที่คุณรักนะคะ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับภาวะดื้ออินซูลินหรือยัง มันคือสภาวะที่ร่างกายไม่ตอบสนองต่ออินซูลินอย่างเหมาะสม เลยทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น แต่ไม่ใช่แค่เบาหวานเท่านั้นนะคะ ที่เราต้องระวัง เพราะมันเชื่อมโยงกับโรคมะเร็งได้ถึง 9 ชนิดด้วยกันค่ะ เริ่มจากมะเร็งตับเกิดในผู้ที่มีไขมันพอกตับจากภาวะดื้ออินซูลิน มะเร็งลำไส้ใหญ่ เพราะการอักเสบเรื้อรังและระดับอินซูลินสูง มะเร็งเต้านม โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนที่มีน้ำหนักเกิน มะเร็งตับอ่อน ซึ่งอินซูลินสูงกระตุ้นการเติบโตของเนื้องอกค่ะ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกที่เกี่ยวกับฮอร์โมนและน้ำหนักที่มากเกิน มะเร็งไตมีความเสี่ยงสูงในคนที่มีภาวะอ้วนและดื้ออินซูลิน มะเร็งต่อมลูกหมากที่เริ่มมีงานวิจัยชี้ว่าเกี่ยวกับภาวะนี้ มะเร็งรังไข่ เพราะอินซูลินส่งผลต่อฮอร์โมนสำคัญค่ะ และมะเร็งในกระเพาะอาหาร จากการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร ข่าวดีคือเรามีทางแก้ค่ะ หนึ่งในวิธีง่ายๆก็คือการเพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหาร เพราะไฟเบอร์เข้าไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะดื้ออินซูลิน และยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดสูงไม่ใช่แค่เบาหวาน แต่นำไปสู่มะเร็งได้ 9 ชนิด แชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อความรู้ไปให้คนที่คุณรักนะคะ คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับภาวะดื้ออินซูลินหรือยัง มันคือสภาวะที่ร่างกายไม่ตอบสนองต่ออินซูลินอย่างเหมาะสม เลยทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้น แต่ไม่ใช่แค่เบาหวานเท่านั้นนะคะ ที่เราต้องระวัง เพราะมันเชื่อมโยงกับโรคมะเร็งได้ถึง 9 ชนิดด้วยกันค่ะ เริ่มจากมะเร็งตับเกิดในผู้ที่มีไขมันพอกตับจากภาวะดื้ออินซูลิน มะเร็งลำไส้ใหญ่ เพราะการอักเสบเรื้อรังและระดับอินซูลินสูง มะเร็งเต้านม โดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนที่มีน้ำหนักเกิน มะเร็งตับอ่อน ซึ่งอินซูลินสูงกระตุ้นการเติบโตของเนื้องอกค่ะ มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกที่เกี่ยวกับฮอร์โมนและน้ำหนักที่มากเกิน มะเร็งไตมีความเสี่ยงสูงในคนที่มีภาวะอ้วนและดื้ออินซูลิน มะเร็งต่อมลูกหมากที่เริ่มมีงานวิจัยชี้ว่าเกี่ยวกับภาวะนี้ มะเร็งรังไข่ เพราะอินซูลินส่งผลต่อฮอร์โมนสำคัญค่ะ และมะเร็งในกระเพาะอาหาร จากการอักเสบของระบบทางเดินอาหาร ข่าวดีคือเรามีทางแก้ค่ะ หนึ่งในวิธีง่ายๆก็คือการเพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหาร เพราะไฟเบอร์เข้าไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดภาวะดื้ออินซูลิน และยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ค่ะ